Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
เมืองสองนางเด่นดังข้าวจี่ ดีล้ำ พุตะไล ผ้าไหม ลายขิด วิจิตรภูโพนทอง ชื่อก้องกลองยาว เจดีย์ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ คือเจดีย์หินพันล้านก้อน ตั้งอยู่ที่ภูพนมดี บ้านนาอุดม ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ สามารถขึ้นได้สองทาง ทางรถเป็นทางคอนกรีต ที่สองจะเป็นบันไดประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ขั้น รายล้อมไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ พืชพันธุ์ต่างๆ ธรรมชาติโอบล้อม ท่ามกลางสองข้างทาง ในระหว่างทางจะเจอพันไม้หายาก และสัตว์ป่านานาชนิด เมื่อก่อนภูพนมดีไม่ได้ชื่อว่าภูพนมดี ชาวบ้านเรียกว่าภูแม่ไม้ เพราะพ่อบ้านจะออกมาล่าสัตว์และตัดไม้ไป พอกลับลงไปแล้วเกิดเป็นไข้ป่า และทำให้เสียชีวิต เลยเรียกว่าเป็นภูแม่ไม้ ต่อมามีพระธุดงค์รูปหนึ่งผ่านมาได้ยินข่าว จึงตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นภูพนมดี ต่อมาได้มีนิมิตหมายจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สร้างสิ่งที่เอาไว้กราบไหว้บูชา พระท่านจึงได้ปรึกษากับชาวบ้าน จึงได้เกิดเป็นการสร้างเจดีย์หินพันล้านก้อนขึ้นมา โดยชาวบ้านจากตำบลหนองไฮและตำบลใกล้เคียง ทั้งอำเภอเสนางคนิคมและอำเภอชานุมาน เจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยคอนกรีตและหินเล็กๆน้อยใหญ่ ทั้งหินสีขาวสีเทา นับจำนวนไม่ถ้วนมาตกแต่งตามรูปปั้นและลวดลายต่างๆ ทั้งฝาผนังและเพดาน เกิดลวดลายที่สวยงามขึ้น จนเสร็จสิ้นกลายเป็นเจดีย์หินพันล้านก้อน สำหรับสำเภาราชสีห์สร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีรูปแกะสลักพระพุทธรูปนอนอยู่ทอดไปตามลำเรือ จากประติมากรรมงานฝีมือของชาวอำเภอเสนางคนิคมแสนจะน่าทึ่ง ก่อสร้างเจดีย์หินพันล้านก้อนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ บ่งบอกถึงความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของคนในชุมชนได้ดีมาก สำหรับท่านที่จะสอบข้าราชการ แวะมาขอพรที่เจดีย์หินพันล้านก้อนได้ ขอบคุณครับ